เปโตรเซียน คัมแบ็ก เดอะด็อกเตอร์ จอร์จิโอ เปโตรเซียน ตำนานยอดนักคิกบ็อกซิ่งชาวอิตาลีเชื้อสายอาร์เมเนียนมีคิวคัมแบ็กจะกลับมาชกเคลื่อนไหวร่างกายแล้ว เปโตรเซียนถูกยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์มาอย่างยาวนาน กระทั่งได้โคจรมาเจอกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเกมจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของนักชกอิตาลีในยกที่สองแถมเจ้าตัวยังกรามหักจนต้องรักษาตัวเองยาวนานนับเดือน หลังจากนั้นเปโตรเซียนก็พยายามจะคัมแบ็กกลับมาให้ได้โดยชนะน็อกมวยรองบอลอย่างฟาติไอดินนักชกตุรกีในยกที่สองแต่บาดแผลทางจิตใจก็ยังรบกวนเขาอยู่ตลอด จนมีข่าวว่าเขาอาจจะแขวนนวมออกมาเป็นระยะ และในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ เดอะด็อกเตอร์ เปโตรเซียนจะคัมแบ็กกลับมาเป็นไฟท์ที่สองโดยจะเจอกับดีนามิต้า เซอร์จิโอ ซานเชส ไอหมัดไดนาไมต์นักชกชาวสเปน โดยจะเป็นการชิงแชมป์องค์กรคิกบ็อกซิ่งโลก WAKO โปร กติกา K-1 ในรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทในศึกที่เปโตรเซียนจัดเอง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง